สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมครับนัดและน้องหมิงนะครับจาก Playroom Music Shop นะครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบ flammafm10 นะครับ Mixer ที่เป็น Audio Interface ในตัวนะครับผมเป็น USB Audio Interface นะครับที่สามารถยกไปเล่นที่ไหนก็ได้ สามารถเล่นพร้อมกันจะไลฟ์สดจะอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาใน part ของกีตาร์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ จะให้ทดสอบฟังเสียงของตัว Amp Sim ของตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวลองมาที่โหมดของเป็น Electronic Overdrive ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมลองฟังเสียงกันครับ ตัวนู้นนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียบเป็น mono ไว้นะครับกีตาร์โปร่งนะครับ เพื่อเล่นคลอๆกับเขาไปด้วยนะครับ ครับผม จากที่ได้ฟัง เสียง Overdrive จาก Amp Sim ของ flammafm10 กันไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองแบบเสียงที่ทุกคนต้องขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเป็น Distortion แบบ High Gain หน่อยนะครับ ครับผมลองฟังกันดูครับ ครับผม อันนี้ก็มาในส่วนของหน้าตาของ โปรแกรมที่ติดตั้งแล้วนะครับของ flammafm10 นะครับผม เมื่อกี้ผมปรับเป็น preset นะครับ ดู เป็น Distortion นะครับกีตาร์เราก็ปรับ EQ ปรับอะไรได้หมดเลยนะครับผม EQ Compressor นี่ไมค์ที่ผมพูดไปด้วยนี่ผมก็ต่อกับตัวนี้โดยตรงเลยนะครับผมไม่ได้ไปตัดต่อหรืออะไรคลิป กับโปรแกรมอื่นเพิ่มเติมเลยนะครับผมเสียบไปเลยนี่ก็หน้าตาของเจ้า flammafm10 นะครับ ใช้งานง่ายมากครับโอ้โห กับราคาเพียง 4,990 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อใต้ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ ของ Playroom Music Shop นะครับ หรือ จะเข้ามาทดลองสินค้าก็ได้นะครับ อยู่ที่ลาดพร้าว 71 นะครับ ตึก Dynasty Complex ชั้น 2 นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับ จาก flammafm10 ครับผม